หลังจากที่พ่อร้องเพลงชาติให้ฟังสามรอบแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบการร้องเพลงชาตินะฮะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ
นอน
เป็นประชา
นี่นอน
ไทยของไทยทุก
วัน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง
วัน
ด้วยไทยล้วน
นั่นน่ะ
หลักสมัคร
ตายใหญ่
โอ้ ไทยนี่รัก
สนุกเองเอง
แต่ถึงลบไม่
เรา
เอกราชจะ
หน้า
ไม่ให้ใครคม
กิน
สละเลือดทุกยาเป็นชาติ
นี่นอน
ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัย
อ
ชัยโย โอ้เพิ่งฟังรอบแรก ฟังครั้งแรกในชีวิตอาจจะยังร้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวฟังบ่อยๆก็คงจะร้องได้ ไม่เกินเดือนเนี่ยได้แน่ อ่า โอเค บ๊ายบาย ท่านผู้ชม จุ๊บๆท่านผู้ชม ว้ายจับเงินเหรียญลืมไป สวัสดีค่ะ